สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอน
ป้าลุง ข้าวน้ำกันเด้อ
สบายดียามแรงๆพี่น้อง
หลายแนว
โดยพบพ่อกับซ่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ยเนาะเบิดมือเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงฮอดคลิปมื้อนี้ช่องพ่อน้องมินี่นี่
แซ่บได้อูใหม่
ติดภารกิจ <laughs> ไปอ่าหันไปนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะหลายแนวหันก็มาวางค่ำนี่พี่น้องเอ้ยมากับซุเพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่าป้าดที่โทเนาะ
แก้วเพี้ยคักแน่
ผู้ใดลงน้องเด้เนาะ
ลุงน้องลุง
โอ้ยโดยโดยโดย
ป้า
อืมเนาะ
ป้าเขาไม่ลอย ตอนนี้มันถึกแต่ปลาใหญ่ห้วยเอาแต่ปลาใหญ่แล้ว
ปาดที่โท
เขาเอาแบบใด
โดยโดยใช้ปานิดคือบ่มาปานิด
น้องเลิกลงบ่ได้น้ำแหล่น้ำหลาน
ไก่พระไก่ยังมันหัก
โอ้ย
เออไก่เขาเฉย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอ่าแนวอยู่แนวกินเพิ่นก่อนมื้อนี้มีหยังแหน่เด้เนาะ
ปลาต้มหัวบ่ อืมหน่อไม้แน่
โอ้ยแกงหน่อไม้ก็มี
โตแกงโตอู้โตดอง
แกงหน่อไม้ดอง
แกงหน่อไม้ดอง
ดองเอามาให้
ของดองอย่ากินได้
อืม
<laughs> เพิ่นว่าให้กินของดองเจ้ายังกินโอ้ยบ่ได้เด้เจ้านี่
จำจูจำ
แม่หยังนะนี่ต้มแซ่บ
อืม
โอ้ย
เออ
เป็นตะคมอำลำแท้นี่นะ
แบบชุก
อันนี้แบบสุก
อืมแบบชำลา
ว้าเถอะคือมีลายสุกลายดิบอย่ามาลูกพี่อย่ามา
ธรรมดา
มา
อันน่ะซุปหน่อไม้ของไผน่ะ
จ้ะ ห้องอีปลาบ้านแซ่บได้ให้แม่
เอา
อัน
แซ่บ
ลอยเอาไปแม่ก็บอกเออขี้ปลาแก้วขี้ปลา
นี้แจ่วขี้ปลา โอ้ยเนาะ
มูนมูนมัน
ตัวนี้ก็โตชุกมัน
ตัวสุกผักก็มีใบมักเล่นพี่น้องเอ้ย
มีหมด
ใบบักทั่วน้ำได้
มีใบพักเทียมอืม
ใบมักทั่วผักใบกระเทียม
พักอีหยังล่ะ
แล้วก็
ตีนผักตีนหุ้ง ตีนหุ้งแซ่บได้
ใบ
ใบหัวเสือ
ผักอีเลิศเนาะปาดผักหูเสือก็มี
หัวเสือผักนางเลิศ
โอ้ยมุดจอมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
คนกินว่าพักบ่เคยกินพญา
ไปเจ้าไปกินพุ่น
อ่ะขึ้นกินกินไปเอ้ยเฮากินวังคำนี่เฮานะกินวังมาฮอดนี่
เขาก็จะกินน้ำมูเขาก็
ปั้นข้าวเย็นโอ้ยแซ่บขนาดหิวข้าว <laughs> โดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะสองวงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ทั้งพุ่นเนาะ
เป็นรถหัวจาก
ทั้งพุ่นซีเมนแม่มินนี่ยาดอนปูดอนแล้วก็หนูน้อยทั้งน่ะป้าติโตสองวงไปเลยเพิ่นว่ากินข้าวรวมญาติกัน วันรวมญาติเมื่อนี้
ฮ้อนฮ้อนมันเลยพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่บ่ได้ซุ่มกันแต่เฮิงเนาะว่าตั้งแต่อันบุญบ้านเนาะ
รวมกัน
เป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยบ่ได้ซุ่มกันเนี่ย
อืมเขาก็
อืมไผก็ยากเนาะ
เนี่ย
บ่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องเอ้ย
เออ
มันว่างก็เลยพากันซุ่มกันเนาะอืมชวนกันลงหนองเพิ่นว่าหาปูหาปลามากิน
อืม
หากุ้งเนาะบ่ได้เนาะ
พวกมันยางบาดยางแหวน
โอ้ได้กับบ่หลายเพิ่นว่าเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเบิ่งเบิ่งสิพาไปเบิ่งทางวงน่ะเนาะวงน่ะมีสี่คนพี่น้องเอ้ย
ขาวนะ
อืม
เออ
คือมามืดแท้เนี่ย งมกิน
อย่าลืม
ปลาที่เธอเนาะ
สองพาเด้อพี่น้อง
งมกินสองภาพไปเลยเพิ่นว่า
อืม
กล้องกะ
ร่วมกัน
อยากมืดแน่พี่น้องเอ้ย กลางคืน
ไปก็บ่อยากแจ้ง
ไปโทรมา
กล้องบ่อยากอ่างามปานใดกลางคืนนะกลางเว้นกะธรรมดาอยู่ กลางคืนนี่โอ้ย บ่ได้เลย
ไปก็บ่อยากหุ่งอะไรเนาะ
ปลาหนูน้อยกินยังลูก เอาลูกสาวคอยกินขัวหมู
หัวหมู
โอ้ยคุณ
เขาหัวป่า
คักขนาดเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้อง
อันนี้พัก โอ้ยผมมีฮอตปี
จำปา
จำป่าเออ
มีฮอตสิบสองเดือนพี่น้องเอ้ย
แมน
โอ้โห
นี่ถ้ากินหุ่ง
จุจุมันจะจุ
ผักตีนหุ่งก็มี
อืมแกงน่ะก็แซ่บ
ผักนางเลิศโอ้เท่าเนาะ
พักกระซ่าง
ผักครบแล้วนี่ก็เป็นตาแซ่บได้เนาะ
แซ่บ
โอ้ยพุ่นสองวงพี่น้องเอ้ย
กินหลายคนแซ่บ สองวง สองวงเลย
คักขนาดเลย
เป็นเดียบอก
กินสองวงพุ่นพี่น้องเอ้ย คันวงเดียวนี่แม่นบ่มีบอลเข่าแท้ๆตีดกัน หนูน้อยเอางมกิน <laughs> งมมืดกิน อ่าที่เท่า
เล่นห้องน้ำ มันก็
โอ้สดน้ำ รับเองก็เป็นบ่จัดมินนะ โอ้ คุณ น้องจัดมินคุยกับแม่พี่น้องเอ้ยทั้งนะ โอ้รับสายเองก็เป็น
แม่กินข้าวนะไว้
ห้องแม่กินข้าวไหมลูก คือมาเก่งแท้จัดมินนี่ อืมเนาะ คัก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 เพิ่นว่าแจ่วคมคม เอาพักห่อคำใหญ่ๆคุยบุ้ยคักบันยังพี่น้องเอ้ย
รอแล้วมาหากัน
อืม ติงลิงติงลิงอยู่
ชามเบิดตัวนี้
อ่ะสดสดสด
สดเบิด
โอ้
เอาแต่ตัวใหญ่เลย ไม่ใช่ตัวใหญ่เลย
ดึงเลย รีบเลยเลย
จำเลย
<laughs> ได้จะยำแหลกเลย
ยอมกินตัวไหน
แก้ว
บีเอาตอนน้อยๆลูก
ยำเก่งละ
งาน
ใส่ตอนบักใหญ่เลยเพิ่นนะ ได้ยังยำแล้วยังได้ยังยำแหลก
กินไม่อิ่มเลย
อ่าติโต
เขาทำง่ายเนาะ
อืม กินข้าวคำใหญ่ วันรวมญาติพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดนแล้วบ่ได้กินข้าวห่มผ้าบ่ได้กินปลาห่มถ้วยกันนี่เนาะ แม่งพี่น้องเอ้ย ใช่เคยปลอมถอยแหละ อ้าว
ให้ก็กินข้าวห้องกันเนาะ
คือยอมแพ้ไว้แท้บาทนี่
แค่ปานนั้นแล้ว
จ้องวงพี่น้องเอ้ย
อืม
ดึกไอ้ตัวโน่ดึก อืมโทษ
เอาเฮาแกงมาใหม่
โอ้โหโหปาดตัวคักอะไรเนาะ
ผักไหม
จัด
เขาถ่ายมือนะสั่นหมดเลย
บ่
เขาคอมเมนต์มาสั่นแล้วตู้เทคอมเมนต์แรงชิบหายเลย
<laughs>
ว่าอย่างว่าโอ้แรงไปไหมพ่อนะว่าอย่างว่า
เออเด้อ เออ เกินไปหัวหน้าหัววะ
ก็เลย อันอย่างพี่เขาหลอนไว้
เออ
โอ้
โอ้คอมเมนต์แรงขนาดเลย
แรงเกินวะ
ปาดเจ้าถล่มทลายบ่
ผมใส่ทงเสือเนาะ
มันสั่นโพดเขาว่าไม่
แล้วก็ให้ไอ้ไอ้นั้นอันถ่ายให้
ย่าง อ
พอืวัดนะผมบ่ได้ยึงเนาะ
ม อืมอืม ตอนไล่สดบ่
เออ
อืม
แรงไปว่าพนาเอ้ย
<laughs>
ทางอันแดงว่าลายตาได้ทางแดงวะ
แม่นแล้วกล้องอย่าอย่ามันบ่ได้กันสั่นกล้องจ้ะนะ
เนาะ
แม่นมันมีกล้องกันสั่นพร้อมเด้
มันแท้ก็เขาก็ยึงอยู่บางยึงก็มันก็ก็ยังสั่นบุบบุบ
เออเฮาย่างมันสั่นเด้
เนาะ
โดยเวลาเฮาย่างมันสั่นเด้ มันบ่คืออัน
ต้องต้องตั้งเอาอีกวะนี่นี่เลย
บ่มันเป็นน้ำรุ่นมัน
รุ่นมันบอก
โดย ต้องรุ่นมัน
แต่เก้าเขาถ่ายจับยึงนี่ได้เบิ่งกับเบิ่งได้อะไรโลนลุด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 นั่นเลย
เจ้าย่างเด้ เจ้าย่างแบบเราเจ้าบ่ได้ระวังตัวเด้ ย่างย่างแฮงมันก็สั่นแฮง
บ่ตัวยึง
อ่าพี่น้องเอ้ย
ตัวยึงก็ยังสั่นได้เรื่องบางเฮายึงมันก็น่าสิเห็นเด้
เออ อ่ะ
มือจะสั่นบ่มือจะพาสั่น
อืมพี่น้องเอ้ย
เรื่องแล้วบางทีก็ถ่ายกันมาจับได้นี่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บสองวงไปเลยมื้อนี้
บ่ได้ค่อยยึง เขาเม่งแรงพายเลย
โอ้ <laughs>
ตัวเด็กคัก
เออหนักเกินไปหัวหน้าเฮามาว่า
ว่าว่าว่าสิคอมเมนต์ไว้อยู่ว่าสิอัดเพิ่นอยู่อย่าซะ
ใส่ยาเมากันโพดเฮามาว่า <laughs> เออ อืมเนาะไอ้ตัวโน่กินคำใหญ่ขนาด โอ้ยฝุ่น
แซ่บอร่อย
แซ่บแซ่บไอ้ตัวโน่วะ
คอมเมนต์แรงโพดเห็นว่าเลย
โอ้น้ำจักเหงื่อย่อยเหงื่อย่างยาว่านมวยน้ำตาไหลน้ำผมเพชรแห้งบ่
เดี๋ยวเฮ็ดเลยเนาะ
พี่น้อง
ชด
ยาว่านมันเพชรแห้ง
อย่าเอ้ย
น้ำตาจนไหล
ย่าเอาบ่วงสดเอา
อืมเนาะ
มองยังแบบ
ฝุ่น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 
ออกเผ็ดหลาย
หมอหนึ่งเห็นเป๊กไม่เกณฑ์จะขึ้นเลย
โอ้
โอ้ไม่เกณฑ์ขึ้นเลย
<laughs> ก็จะเวียนหัว
ใช้อยู่เขาว่า เป็นหมกหนักเนาะ
<laughs>
ไม่กินขึ้นเลยอันทูบน้อยๆเลยจักมันผู้ใด
อ่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ้ายเคยปลอมไล่สดมืออันบุญบ้านพี่น้องเนาะแห่ผาป่า
เอฟซีเอฟซีอัน เวียนหัว
เอฟซี เอฟ ซี เขามาเบิ่งแล้วเวียนหัวว่าซั่นบ้านไม่เกณฑ์จนขึ้นเลยว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ
เพิ่นก็มี เอฟ ซี ได้
แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็มีได้อ้ายเคยปลอมก็ได้ โดยโดยโดย
รุ่นกระแทก
อื้อหือ กินลูกกิน
แม่พักเนี่ยยังเต็มกระถุงอยู่เลย
อ
มาเอาเด้อทางนั้นก็บ่พอ
ืมผักหลายแถบหลายว่าเนาะ
นี่ผักกาดมาแล้ว
หมู่ก็ฮักก็ฮอดท่าแขกแชทมาบอกวังห้าโมงแลงนะ
รถหัวใช้หนังอุดมไซ
อุดมไซ เหยียบตะปูน้ำหม่องนี่เด้น้ำหม่องแค่หม่องเขาเจ้าขายขนมมาเด้ เขาเจ้าขายขายขนมอันหอยตองแตงอะเด้ขนมเป็นก้อนเป็นก้อนขนมปังน้อยนั่นเด้
ว่างเหรอ
เออเหยียบว่างนั่นแล้ว
ว่างอันเฮือนป้าบุญมีผิด
อุดมชัย
บ้านบ้านอุดมไซผู้ใด
มาลมใส่หน่อยโอน
เออก็นั่นแหล้วมองเขาขายขนมอัน
แม่น
ทอด
ขนมปังนั่นทางข่าวนะบ่
อาจ อาจสิเหยียบว่างนั่นแล้วเพราะว่ามันมันไปหมดล้มอยู่โค้งอันโรงเรียนเขาเจ้าพู้น ไปฮอดโค้งบัด ขี่ซ้อนกันบัดท้ายแกว่งแวบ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 ห้วยวะเป็นจั่งใดเด้วะ
พาไปบ่
ขาไป
อืม เดี๋ยวบอก
แม่แม่หมู่พัดซ้อนเนาะ เอาแล้วมันคือชายนะนี่วะฮะ
แม่เราไป
แม่น เราไปเอารถ ใส่ แวบแวบแวบห่วยวะพี่สงสัยรถหัวเลยเด้อวะ จอดเบิ่งว่าแม่นอีหลีแบนแต่แต่เลย
มันเป็นหัวมันก็อยากแวบแวบก็ว่าไปเนาะ
อืม เพิ่นก็ว่าเออก็เลยข่อยสิลงย่างให้เจ้าอันขี่ไปก่อนเพิ่นว่ามาแล้วก็พอดีหมู่มาเอาเรา สิว่าไปฮอดร้านค้าพอดี ไปฮอดร้านจอดรถ โอ้บดไกลเติบได้ ห้องตั้งแต่โซนบ้านทั้งลุ่มเนาะจนฮอดหัวบ้านเขาเจ้าพู้น ร้านซ่อมก็ได้ ประมาณห้าร้อยเมตรพู้นแหล้ว บดก็ได้โอ้ยเนาะ โดยโดยมือกล้องก็สิไปกินข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไอ้มือกล้องก็
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์เด้อพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีสำบายดีเนาะ